หญิงสาวที่ไม่เคยลืมรักครั้งแรก เพราะเธอเชื่อว่ามันคือพรหมลิขิตใน Finding Mister Destiny พรหมลิขิตวุ่นวายของเจ้าชายในฝัน เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยกงยูและนางเอกสาวอิมซูจอง ถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปตามหารักแรกด้วยกันค่ะ ซอจีวูเธอมีอาชีพเป็นผู้กำกับเวทีของละครเพลงที่บอกเลยว่างานของเธอนั้นสุดแสนจะวุ่นวายมาก เธอทิ้งโอกาสทองที่จะทำให้ตัวเองนั้นรอดตำแหน่งคานทองไปอย่างหวุดหวิด ด้วยการเทแฟนหนุ่มนักบินโปรไฟล์ดีเลิศไปอย่างไม่ใยดี ในขณะที่เขากำลังจะขอเธอแต่งงาน เพียงเพราะลึกๆแล้วเธอมีความฝังใจกับหนุ่มคนหนึ่งที่เธอเคยเจอโดยบังเอิญ ในการไปท่องเที่ยวอินเดียเมื่อสิบปีก่อน และเธอคิดว่าชะตานั้นได้กำหนดให้เธอได้เจอกับเขา ทำให้เขาเป็นรักแรกที่พรหมลิขิตไว้ แต่ทว่าเธอก็ไม่ได้รู้จักอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย มีเพียงชื่อคิมจองวุกเท่านั้นที่เธอรู้จัก ทุกวันนี้ชีวิตการงานของเธอก็ยุ่งเหยิงซะจนไม่คิดจะดิ้นรนตามหาเขาอีก และที่สำคัญเธอเชื่อว่าถ้าคู่กันแล้วมันก็คงไม่แคล้วกัน ยังไงก็ต้องได้เจอกันอีกนั่นแหละ ฮันกีจุนเป็นพนักงานบริษัทขายทัวร์ท่องเที่ยว ด้วยความเป็นเด็กเนิร์ดเฉยๆเกรียนๆแต่จริงใจ เขาเป็นคนหนุ่มที่ใส่ซื่อไม่ชอบโกหก จึงต้องหันหลังให้กับอาชีพเซลล์ ที่ต้องใช้ skill การกะล่อนอย่างมาก ซึ่งมันไม่เหมาะกับเขาเลย และแล้วความอดทนสุดท้ายของเขาก็มาถึง เมื่อทางบริษัทนั้นให้เขาแต่งตัวเป็นพระเอกเบยองจุนจากซีรีส์ Winter Sonata ถ่ายรูปตามรอยซีรีส์ดัง แล้วก็ดันถูกสาวๆลวนลามจับก้นเขาให้ กีจุนก็เลยปรี๊ดแตกเลยขอลาออกมันซะเลย แต่เมื่อเขาลาออกมาแล้วก็ยังไม่รู้จะทำงานอะไร จึงลองคิดทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง อาศัยแบ่งซอกออฟฟิศของพี่เขยนักเขียนมาใช้ชั่วคราว โดยเขาปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดที่แสนภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก กับการเป็นคนดีสีสังคมของเขา นั่นก็คือการบริการตามหารักครั้งแรก พ่อของซอจีวูนางเอกของเรื่องนะคะ รู้ข่าวว่าลูกสาวเนี่ยเลิกกับแฟนนักบินแล้ว พ่อก็โกรธมาก เพราะพ่อนั้นอยากให้ลูกสาวได้แต่งงานสักที และพ่อก็รู้ว่าที่ลูกสาวเลิกกับแฟนเนี่ย เพราะยังลืมรักครั้งแรกไม่ได้ พ่อของนางเอกก็บังเอิญได้เห็นใบปลิวบริษัทตามหารักครั้งแรกของกีจุน พ่อของนางเอกที่ไม่อยากให้ลูกสาวขึ้นคาน จึงได้ลากตัวเธอไปตามหาบริษัทรักครั้งแรกของกีจุน เพื่อหวังว่าลูกสาวนั้นจะได้เจอกับชายคนนั้น เรื่องราวจะได้จบๆกันไป จะได้แต่งหรือว่าตัดใจได้จากเขาสักที นางเอกก็เลยต้องจำใจมาตามที่พ่อบอก แต่เรื่องราวก็ไม่ง่ายเลยค่ะ เมื่อนางเอกนั้นเธอรู้แค่ชื่อของรักแรกเธอเท่านั้น เขาชื่อคิมจองวุก เจอกันตอนทริปไปอินเดียเมื่อสิบปีก่อน เธอเจอเขาตอนขึ้นเครื่องบิน ตอนนั้นเธอเมาเครื่องบิน แล้วเขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือเธอ ทำให้เธอประทับใจในตัวเขามาก แล้วหนังก็เล่าเรื่องราวที่นางเอกได้เจอกับคิมจองวุก นางเอกก็เดินเที่ยวในอินเดียตามร้านค้าต่างๆ และมาพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วเธอก็ได้เจอกับคิมจองวุกอีกครั้ง กีจุนตั้งใจกับงานแรกของเขามาก ถึงขนาดบากหน้าไปขอข้อมูลจากบริษัททัวร์ เที่ยวบินไปอินเดียเมื่อสิบปีก่อน ตอนที่นางเอกนั้นเดินทางไปในครั้งนั้น และเขาก็ได้มาหานางเอกอีกครั้ง โดยกะเอาข้อมูลมาให้ แต่ก็เจอนางเอกปฏิเสธที่จะตามหาแล้ว เพราะเธอไปที่บริษัทกีจุน เพียงเพื่ออยากทำให้พ่อสบายใจเท่านั้น กีจุนก็ยอมแพ้ไม่ได้ เพราะนี่คืองานแรกของเขา เขาจึงตั้งใจกับมันเต็มที่ บอกให้นางเอกนั้นอย่ายอมแพ้เรื่องนี้ แล้วก็เผลอพูดซะเสียงดังว่า คุณคือคนแรกของผม จนคนที่ทำงานของนางเอกนั้นเข้าใจผิดแซวกันใหญ่ เพื่อนๆที่ทำงานของนางเอกก็เลยคิดว่ากีจุนนั้นกำลังตามจีบนางเอกอยู่ ต่อมาทั้งคู่จึงเริ่มตามหาคนชื่อคิมจองวุกด้วยกัน ซึ่งก็พบว่ามีคนชื่อคิมจองวุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด คนในเกาหลีใต้ ทั้งคู่ออกตามหากันไปเรื่อยๆ เมื่อเจอแต่ละคนนั้นก็บอกเลยว่ามีความฮาบ้าบอกันไปค่ะ มีทั้งหนุ่มนักฟุตบอล หมอศัลยกรรม พ่อค้าจอมลามก หลวงจีน แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่นางเอกนั้นกำลังตามหาอยู่ หลังจากตามหามาทั้งวัน นางเอกก็เลยชวนกีจุนไปดื่ม แล้วกีจุนก็บังเอิญได้เจอกับ หัวหน้าที่บริษัททัวร์ บริษัทเก่าที่เขาเคยทำงานอยู่ พวกนั้นก็เข้ามาแซวกระแนะกระแหนกีจุนว่า ลาออกจากบริษัทไป งานที่ทำใหม่ก็คงไม่รุ่งเรืองสินะ และเจอนางเอกที่กำลังเมาอยู่ ด่าอาละวาดพวกนั้นซะยกใหญ่ เพราะนางเอกเมามาก กีจุนก็เลยต้องแบกเธอไปส่งบ้าน สภาพของเธอนั้นเมาเละแถมยังอ้วกใส่เขาอีกต่างหาก พ่อของนางเอกเห็นท่าไม่ดีไม่มีอะไรคืบหน้า จึงได้แอบเอาสมุดไดอารี่ของนางเอก ที่บันทึกเรื่องราวตอนที่เธอไปเที่ยวอินเดียให้กับกีจุน แล้วกีจุนก็ได้เปิดอ่านเรื่องราวในไดอารี่นั้น เห็นรูปของนางเอก แล้วหนังก็ตัดมาเล่าเรื่องราวที่นางเอกได้เจอกับคิมจองวุก ซึ่งพวกเขาก็มาเดินเล่นเดินเที่ยวกันตามสถานที่ต่างๆในอินเดีย ในหนังจะเห็นว่าคิมจองวุกนั้นเป็นผู้ชายที่หล่อ เซอร์และก็เท่มากๆ ซึ่งหน้าของเขานั้นดันคล้ายกับกีจุนซะเหลือเกิน แต่บุคลิกและนิสัยนั้นต่างกันลิบลับ นางเอกและคิมจองวุกไปเที่ยวด้วยกัน นั่งกินลมชมวิว สุดแสนโรแมนติก แถมทั้งคู่ยังพักที่โรงแรมห้องเดียวกันอีก และด้วยความที่นางเอกแอบหลงรักคิมจองวุก ตอนที่เขาหลับ เธอเลยแอบเข้าไปจูบเขา แล้วทั้งคู่ก็มี something song กัน หนังตัดมาตอนปัจจุบัน หลังจากนางเอกส่างเมาแล้ว เธอก็มาหากีจุนอีกครั้งเพื่อขอบคุณเขาที่พาเธอกลับไปส่งบ้านเมื่อคืนนี้ ต่อมาพี่เขยของกีจุนก็โทรมาบอกว่า มีนักปีนเขาคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มาก เขาอยู่บนภูเขา ลึกลับน่าค้นหามาก แถมเขายังไปอินเดียมาแล้วด้วย และเขาก็ชื่อคิมจองวุกเหมือนกัน กีจุนจะเอาเรื่องนี้ไปบอกนางเอก และกะจะชวนเธอไปตามหาเขาที่นั่น แต่มันต้องใช้เวลาถึงสองวัน นางเอกก็เลยปฏิเสธว่าไม่ไป เพราะเธอจะกลับมาทำงานไม่ทัน แต่สุดท้ายแล้วก็ทนแรงโน้มน้าวของกีจุนไม่ไหว สุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจไปตามหาคิมจองวุกกันอีกครั้ง ระหว่างนั่งรถไฟทั้งคู่ก็ได้คุยกัน ทำให้นางเอกนั้นพูดถึงทริปไปอินเดียที่เธอชอบมันมาก บรรยากาศผู้คนที่นั่น กลิ่นของที่นั่นมันมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก แล้วกีจุนก็เลยบอกว่าถ้ามันดีขนาดนั้นทำไมถึงปล่อยให้คิมจองวุกหลุดมือไปซะล่ะ นางเอกเลยเล่าว่า วันที่นัดเจอกันอีกครั้ง เธอเปลี่ยนเครื่องบินจากโอซาก้าไปโซลไม่ทัน เพราะวันนั้นฝนตกหนักมาก กีจุนก็เลยเถียงว่าไม่น่าจะมีฝนตกที่โอซาก้าในช่วงนั้นนะ เพราะช่วงนั้นเขาก็ไปเรียนทำคุกกี้ที่โอซาก้า นางเอกไม่ยอมกินขนมชิ้นสุดท้าย กีจุนเลยถามว่าเป็นเพราะอะไร นางเอกเลยตอบว่าเธออยากเก็บความทรงจำรสชาติของมันไว้ ถ้าเรากินไม่หมดความรู้สึกนั้นมันก็ยังคงอยู่ เมื่อถึงที่หมายทั้งคู่ก็ได้ลงจากรถและเดินขึ้นเขา ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นหลงทาง หลังจากเดินจนเหนื่อย นางเอกก็เป็นลมสลบไป กีจุนสุภาพบุรุษจำเป็นเลยต้องแบกนางเอกขึ้นเขา วนไปร้องไห้ไปจนถึงบ้านของคิมจองวุก นักปีนเขาที่พวกเขากำลังตามหา แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพวกเขามาถึง คิมจองวุกคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่นางเอกตามหาอยู่ดี ทั้งคู่ต้องนอนพักที่นั่นหนึ่งคืน แล้วที่หน้าเตาผิงนางเอกก็ขอบคุณกีจุนอีกครั้งที่อุตส่าห์แบกเธอขึ้นมา ทั้งที่หนทางนั้นยากลำบากมาก แล้วเธอก็ได้ถามถึงรักครั้งแรกของกีจุนบ้าง กีจุนก็เล่าไปแบบขำๆว่าตอนที่เขาไปเรียนเมืองนอก เขาได้รับอีเมลฉบับหนึ่งจากสาวที่เป็นรักแรกของเขา โดยไม่รู้มาก่อนว่าเป็นอีเมลส่งคำเชิญมางานแต่ง แล้วกีจุนก็รีบตีตั๋วจากโอซาก้ามากรุงโซล แต่เขาก็ไม่ได้เสียใจ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว เขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้รักเธออีกแล้ว กีจุนทำหน้าเศร้าๆ แล้วนางเอกก็พุ่งตัวไปจูบกีจุน โอ้โห นี่มันนางเอกสายรุกจริงๆ รุ่งเช้าทั้งคู่จึงเดินทางกลับ ระหว่างนั่งรถก็มีอาการขวยเขินกันนิดหน่อย ในใจของนางเอกเริ่มรู้สึกดีกับกีจุน ชายเนิร์ดเนิร์ดเชยๆที่ช่วยเหลือเธออย่างจริงใจ ตกเย็นทั้งคู่ก็นัดเจอกันอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนว่ากีจุนก็หวั่นไหวไปกับนางเอก เขาเผลอชมเธอว่าดูดีในแบบของเธอ เธอก็ชมเขากลับ เขารู้สึกดีมาก เมื่อกลับมาถึงห้องก็เอาแต่คิดถึงนางเอก และหยิบรูปนางเอกในไดอารี่ขึ้นมาดู แล้วเขาก็ได้พบกับการ์ดใบหนึ่ง ซึ่งเป็นบัตรประชาชนของคิมจองวุกที่นางเอกแอบซ่อนไว้ จากนั้นเขาจึงเอาไดอารี่ไปคืนนางเอก แล้วก็โกรธนางเอกที่ไม่ยอมบอกความจริง คือความจริงนางเอกก็รู้ข้อมูลของคิมจองวุกทุกอย่าง แต่เธอเลือกที่จะไม่ไปพบเขาในวันที่เขากลับมาถึงโซล เพียงเพราะว่าเธอไม่อยากทำลายความทรงจำที่เคยมีด้วยกันก่อนหน้านี้ เพราะเธอแอบกลัวว่าทุกอย่างนั้นอาจจะไม่เหมือนเดิม เธอคิดว่าในตอนท้ายที่สุดมันอาจไม่มีอะไรรอเธออยู่ แต่กีจุนก็บอกว่าคนเรานั้นเริ่มใหม่ได้เสมอ แล้วเขาก็เดินจากไป ต่อมานางเอกก็ทำงานกำกับละครเวทีของเธอ แล้วใจเธอก็เหม่อลอยคิดถึงแต่เรื่องคิมจองวุก ในขณะที่เธอกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่ ก็เกิดอุบัติเหตุบนเวทีทำให้นักเต้นสาวคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บที่ขา หลังจากนั้นนางเอกก็เริ่มคิดได้ว่า การที่เธอยึดติดกับสิ่งหนึ่งไม่ยอมตัดใจ มันไม่ได้ทำให้อะไรในชีวิตของเธอดีขึ้นเลย แล้วต่อมากีจุนก็ได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าคนหนึ่ง ที่ต้องการตามหารักครั้งแรก เขาเป็นคนที่ไปอินเดียเมื่อสิบปีก่อน ทริปเดียวกับนางเอก ใช่แล้วค่ะ เขาก็คือคิมจองวุก แล้วกีจุนก็ได้มาหานางเอก แล้วก็บอกว่าคิมจองวุกนั้นกำลังตามหาเธออยู่ พรุ่งนี้เขาจะขึ้นเครื่องบินตอนหกโมงเย็น ถ้าเขาไปแล้วคงไม่กลับเกาหลีอีกสักพัก เลยบอกให้นางเอกนั้นรีบไปพบเขาก่อนเวลาสักหน่อย แล้วนางเอกก็ขอบคุณกีจุนสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา กีจุนที่หลงรักนางเอกเอามากๆ เขาก็ไปที่บริษัททัวร์เพื่อจะไปหาทริปท่องเที่ยวไปอินเดียบ้าง เขาอยากรู้ว่าที่นั่นมันมีอะไรดีนักหนา มีอะไรพิเศษ ทำไมนางเอกถึงลืมที่นั่นไม่ได้สักที ทั้งที่มันผ่านไปเป็นสิบปีแล้ว เขาพูดประชดด้วยแววตาเศร้า น้ำตาซึม นางเอกนั้นตอนแรกเธอก็ไม่อยากไปเจอคิมจองวุก แต่สุดท้ายแล้วเธอก็คิดได้ว่าควรจะจบเรื่องนี้สักที และตัดสินใจไปหาเขาตอนที่เครื่องใกล้จะออกแล้ว ส่วนกีจุนนั้นเขาก็คิดได้ว่าเขารักนางเอกเขาแล้วจึงไม่อยากปล่อยให้เธอนั้นหลุดมือไป เขาจึงรีบตามนางเอกไปที่สนามบินเช่นกัน แล้วนางเอกก็วิ่งตามหาคิมจองวุก ก็ได้เห็นคิมจองวุกจากข้างหลัง ซึ่งเธอก็เลือกที่จะเดินหนีเขาอีก แต่คิมจองวุกก็หันมาเห็นนางเอกพอดี แล้วก็เรียกชื่อเธอ แล้วทั้งคู่ก็ได้เจอกัน จับมือทักทายกัน ขณะนั้นกีจุนที่วิ่งมาทันก็เห็นเขาและเข้าใจผิด คิดว่านางเอกนั้นคงจะเลือกรักแรกของเธอไปแล้ว สักพักนางเอกก็วิ่งตามออกมาเรียกชื่อกีจุน เขาเลยทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกเพราะคิดว่านางเอกจะตามรักแรกของเธอไปซะอีก แล้วนางเอกก็บอกว่าเธอมาที่นี่แค่อยากรู้ว่าเรื่องมันจะจบลงยังไง แล้วจะเริ่มต้นแบบไหนตะหาก กีจุนเลยถามว่าแล้วมันจบแบบไหนล่ะ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอแค่พูดทักทายเขาสวัสดีแล้วก็ลาก่อน กีจุนที่ฟังอยู่เขาก็ยิ้มแก้มปริ แล้วทั้งคู่ก็ชวนกันกลับ กีจุนคว้าตัวนางเอกมาจูบ ความรักของทั้งคู่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อ่ะอ่ะหนังยังไม่จบนะคะ หนังได้เฉลยเรื่องราวเมื่อสิบปีก่อน ตอนที่กีจุนนั้นจะขึ้นเครื่องบินจากโอซาก้ามาโซล ซึ่งในวันนั้นเป็นวันเดียวกับที่นางเอกกำลังตัดสินใจไม่กลับโซล เพราะไม่อยากไปเจอคิมจองวุกตามที่นัดกันไว้ เธอก็เลยยกเลิกตั๋วไปโซล แล้วก็เป็นกีจุนซื้อตั๋วใบนี้แทน เขากลับมากรุงโซลเพื่อมางานแต่งรักแรกของเขา ซึ่งสรุปว่าทั้งคู่นั้นเคยเจอกันแล้วเมื่อสิบปีก่อนค่ะ ด้วยความบังเอิญ นี่คงเรียกว่าพรหมลิขิตได้สินะ แล้วหนังก็จบลงแบบ happy ending สิ่งที่หลายคนสงสัยนะคะ คิมจองวุกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ทำไมคล้ายกับกีจุนซะเหลือเกิน ซึ่งในตอนจบนะคะ หนังก็ไม่ได้เฉลยให้เห็นหน้าของคิมจองวุกแบบชัดๆค่ะ เลยแอบงงและสงสัยว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยหน้าตาคล้ายกันขนาดไหน เรียกว่าเป็นหนังหลอกต้มคนดูค่ะ ให้เรานั้นดูจนจบ หลอกให้คิดว่าอาจจะเป็นฝาแฝดอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า อุตส่าห์ลุ้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ค่ะ อาจจะเป็นแค่คนหน้าคล้ายกันนะคะ แต่ก็เป็นหนังรักรอมคอมที่ดูแล้วเพลินสนุกมากๆค่ะ